นี่เป็นต้นอชาช่าเพาะเมล็ดนะฮะ ไซส์นี้นะครับ เดี๋ยวจะจัดโปรนะฮะเป็น3ต้น1,100รวมส่งนะครับ สนใจสั่งได้นะฮะ ปลูกไซส์นี้ก็4ปีนะครับได้ชิมแน่นอน เดี๋ยวท้ายคลิปผมจะลงรูปผลให้ดูนะฮะ ส่วนรสชาตินี่ผมว่าถูกปากคนไทยนะฮะก็คือหวาน บางผลก็จะมีหวานเปรี้ยวนิดๆนะฮะแต่ข้อดีของมันคือเวลาเราเก็บแล้วเนี่ย มันอยู่ได้เป็นอาทิตย์อาทิตย์เลยฮะโดยที่เนื้อมันไม่เน่าไม่เสียก็คือคงสภาพไว้อย่างนั้นนะครับ อันนี้น่าสนใจเพราะว่าในอนาคตถ้าเป็นไม้ผลที่ เราสามารถจะส่งทาง คือส่งจากสวนเราไปถึงลูกค้าเนี่ยมันจะไม่มีความเสียหายของตัวผล นะฮะมันจะเป็นข้อดีแล้วก็ในอนาคตเนี่ยไม้ผลเนี่ยมันจะ ไม้ผลเราไม่ต้องค้าผ่านคนกลางนะฮะเราสามารถที่จะส่งตรงจากสวนเราเนี่ยไปยังลูกค้าได้โดยตรงอย่างเงี้ย น่าสนใจสำหรับตัวนี้นะฮะ โอเคนะครับสนใจก็ ตอนนี้โปรนะฮะ3ต้น1,100รวมส่งนะครับ โอเคครับ